สวัสดีค่ะ Big Sister นะคะ หายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเลย เพราะว่างานที่บริษัทยุ่งมาก แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเวลาแล้วก็เลยอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายหรือ goal setting ของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่ามีหลายครั้งเลยที่ไม่ว่าจะเป็น Big Sister เองหรือว่าแบบว่าคนที่รู้จักอะไรเงี้ยตั้งเป้าหมายไว้แต่ว่าสุดท้ายไปไม่ถึงดวงดาว เพราะว่าพอไปถึงกลางคันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออแบบว่ารู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าทำต่อไปได้หรือว่าพอมาถึงกลางคันแล้วว่าอ้าวไม่มีเวลาทำแล้วแปลวสุดท้ายเป้าหมายนั้นมัน achieve ไม่ได้สักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูกันว่าการที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยแล้วเราอยากไปถึงให้ถึงดวงดาวเนี่ยเราต้องทำยังไงกันบ้าง การตั้งเป้าหมายนี้นะคะเขาเรียกกันว่า SMART goal แต่ว่า SMART goal เนี่ยมันไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าการตั้งเป้าหมายอย่างฉลาดอย่างเดียว แต่ว่าในแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันมีความหมายว่าเราจะต้องทำตามยังไง เพื่อให้เราจะได้เป้าหมายที่เราสามารถทำให้มันถึงที่สุดและประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่างแรกนะคะ specific หรือหมายถึงว่าเรามีแบบว่าข้อมูลเพียงพอกับการตั้งเป้าหมายของเราหรือเปล่า ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเป้าหมายของเราบอกว่าเราอยากเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะนี่เป็นเป้าหมายแบบว่า general มากๆ เราอยากเก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเรา ให้ความที่มันแบบว่ามีความ specific เข้าไปในเป้าหมายของเราแล้วเนี่ย มันจะฟังดูในแนวนี้ แบบว่า เราอยากเก่งภาษาอังกฤษภายในเวลา สาม เดือน โดยการพัฒนาภาษาอังกฤษของเราทุกๆอาทิตย์วันละ สอง ชั่วโมง อันนี้เนี่ยพอเราเป้าหมายของเราเนี่ย ถ้าลองเปรียบเทียบดูแล้วในอันที่สองมันจะแบบว่า specific มากกว่ามากทำให้เราแบบว่ามีความชัดเจนว่าเออ อันนั้นมันเป็นเป้าหมายที่เรา แบบว่าต้องการไปถึงจุดหมายจริงๆ แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง อย่างที่สองเนี่ยเราจะต้องดูว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมัน measurable หรือเปล่า หรือว่ามันวัดได้หรือเปล่า ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราอย่างที่บอกไปเรื่องการฝึกภาษาอังกฤษ ถ้าเราตั้งตัววัดไว้ว่าทุกๆอาทิตย์นี้เราจะฝึกอาทิตย์ละสองชั่วโมงใช่ไหมคะ เป็นจำนวนเวลา สาม เดือนเนี่ย พอ goal มันจบแล้วทั้งหมดครบ สาม เดือนแล้วเนี่ย เราสามารถมาเปรียบเทียบได้ว่าตั้งแต่เริ่มแรกก่อนที่เรายังไม่ได้ฝึกอะไรเลยเนี่ย เราความมั่นใจในการพูดฟังภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นยังไง เทียบกับทั้งหมดแบบว่าทุก ทุกๆแบบว่าอาทิตย์อาทิตย์ละสองชั่วโมงทั้งหมด สาม เดือนแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกแบบว่ามั่นใจอะไรยังไงบ้างในการพูดภาษาอังกฤษ อย่างที่สามเนี่ยเราจะต้องดูว่าเป้าหมายของเราเนี่ย attainable หรือเปล่า หรือว่า มันสามารถแบบเป็นไปได้หรือเปล่า เราทำได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว เราอยากเก่งภาษาอังกฤษหรือเราอยากทำอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่มีเวลา เราแบบว่าไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีแบบว่าแรงบันดาลใจ ให้เราแบบว่าทำต่อไป หรือบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่มีบัตเจ็ตไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด้วยว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า อย่างที่สี่เราจะต้องดูว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมัน relevant หรือเปล่า หรือว่ามันตรงกับตัวเองหรือตรงกับเป้าหมายชีวิตของเราหรือเปล่า เพราะว่าการถ้าเราตั้งเป้าหมายที่มันแบบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ตัวเองหรือมันไม่ตรงกับตัวเองเนี่ยหรืออ่ามันอาจจะไม่ได้ ทำอะไรแล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเนี่ยทำไปได้ครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเราก็จะแบบเริ่มแบบเอ้ยมัน มันมันไม่ค่อยทำอะไรให้กับชีวิตเราดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอาจเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ ตั้งเป้าไว้แล้วแต่ว่าไปไม่ถึงดวงดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตั้งเป้าอะไรแล้วเนี่ยเราจะต้องดูว่ามัน relevant มันตรงกับตัวเรา มันตรงกับเป้าหมายชีวิตของเราหรือเปล่า อย่างสุดท้ายเนี่ยการตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยมันจะต้อง timely ด้วยหรือว่ามันเราจะต้องมีเป้าหมายเวลาว่า ไอ้เป้าหมายที่เราต้องการทำให้มันสำเร็จเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ตั้ง time limit ไว้แล้วหรือ deadline ไว้เนี่ยเราก็จะเหมือนทำแบบทำไปเรื่อยๆเปื่อยๆแบบว่าไม่ค่อยมีหนทางเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราตั้งเวลาเวลาไว้แล้วว่าถ้าเราเราอยากเก่งภาษาอังกฤษภายในเวลาสามเดือนเนี่ยในสามเดือนเนี้ยมันก็จะเป็นแรง แบบกระตุ้นให้เราว่าเอ้ยเรา จะครบสามเดือนแล้วตอนนี้เราพัฒนาไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าการตั้งเป้าหมายของเราให้มันแบบว่าสามารถทำเป็นจริงได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างทุกคนก็จำไว้นะคะมันจะมีอยู่ห้าอย่างมัน specific ไหม measurable หรือเปล่าเอ่อ attainable ไหม relevant ไหมหรือมัน timely หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งเป้าหมายอะไรคราวหน้าก็อย่าลืม SMART Goal นี้นะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าลองใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ไปก่อนแล้วก็คราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็มามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ Foot Leisure ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับวิดีโอของเราในวันนี้นะคะ